ถ้างั้นเราลองไปเที่ยวคนเดียวดูไหมอะไรเงี้ยตอนนี้นะครับเรามาที่สนามบินเชียงใหม่แล้ว อืม อร่อยมากทุกคน สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราของที่ช่องนะครับ เป็นคลิปเปิดตัวของเราเลยก็ว่าได้ ซึ่งวันนี้ครับเรา รู้สึกว่ามันแบบมันเบื่อวันนี้คือวันเสาร์นะทุกคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบชีวิตมันน่าเบื่อจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้างั้นเราลองไปเที่ยวคนเดียวดูไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราจะลองไปเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะนั่ง เครื่องบินไปกันตอนนี้นะครับนี่ชี้อยู่ที่ สถานีรถไฟสายสีแดงสถานีดอนเมืองนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับชีก็อยู่ที่สนามบิน ดอนเมืองแล้ว เรากำลังจะไปเช็คอิน นี่เราอยู่ใน terminal แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่าเราจะ คิดดูก่อนว่าเราจะหาอะไรกินไหมหรือว่า จะไม่ค่อยไปกินที่เชียงใหม่นะครับ ก็ เหงาๆดีเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี่ยมัน มาคนเดียวมันก็เลย ไม่รู้ดิไม่รู้จะทำอะไรกันเดี๋ยวไปลองไปดูว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาใน gate แล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ gate 52 53นะครับ เพราะว่าของแอร์เอเชียมันค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะจอดไกลเหมือนกันนี่ก็คือหิวข้าวมากแต่ว่าเราตัดสินใจแล้วเรากินแค่สตาร์บัคก็พอแล้วก็เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวเราจะไปกินที่เชียงใหม่กันนะครับ คนไม่ค่อยมีอะ คนไม่ค่อยมีเลยอะ แต่ก็โอเคนะทุกคนพอคนไม่ค่อยมีมันก็ทำให้การเที่ยวของเราก็ดูน่าจะสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนครับก็ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับ เราก็เลย มาใช้บริการนวดที่อยู่ในสนามบินนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้พี่เขามานวดไหล่เรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก็รอสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่เชียงใหม่เลย ตอนนี้นะครับเรามาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งแท็กซี่แล้วก็เข้าไปโรงแรมที่เราจองไว้กันนะครับ ต้องบอกว่า วันนี้โชคดีมากที่เรามาถึงเร็ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถนะครับ ไปกันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปโรงแรมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแรมฮักนิมมานนะครับ อยู่ตรงนิมมานซอย 13 นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะแป๊บนึงนะ นี่เราก็อยู่คนเดียวนะครับ คนเดียวจริงๆครับผม นี่เห็นไหม ห้องก็สไตล์แบบมินิมอลมินิมอลหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาอันนี้แหละแล้วกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะไปทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรา เดินมาตรงแถวๆนิมมานแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีร้านขายในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็มีร้านที่ปิดไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่วันนิมมานแล้วนะครับทุกคน เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่แบบว่าที่เรา มาเชียงใหม่ที่เราต้องแบบว่าห้ามพลาดอะไรแบบเนี้ย บรรยากาศก็ถือว่ายัง โอเค ถึงแม้มันจะร้อนนิดหนึ่งก็ตามนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนวัวลายที่เชียงใหม่นะครับ ทุกคนโอเคอยู่นะ นี่ดูด้านหลังเราสิ เห็นไหม เราคงไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ได้ดูนะครับ ไปดูอีกทีหนึ่งคิดว่าเราจะไปทำอะไรบ้างนะครับกับการมาเที่ยวเชียงใหม่คนเดียวแบบรีบๆ ก็เดินอยู่ เดินมาถึงตรงกลางๆแล้ว จะบอกว่า คนก็ค่อนข้าง เยอะอยู่ แต่ว่าตลาดค่อนข้างเงียบมาก เงียบแบบเงียบไปไหน ไม่มีอะไรเลย นี่ เมื่อกี้เราไปซื้อสเลปปี้มาแก้วละ 20 บาท เขาแถมให้เราด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็พอแค่นี้สำหรับที่ตลาดวัวลายนะครับ ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็คือมีชาวต่างชาติอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าของขายก็เป็นแนวเชิงวัฒนธรรมอะไรแบบเนี้ย เอาล่ะทุกคนก็พาไปดูว่าเราซื้อไส้กรอกที่ร้านไหนซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่เขาเรียกว่าอะไรฮอตฮิตอยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าคนที่มาเที่ยวอะไรเขาก็ชอบไปกินกันอะไรแบบเนี้ย เออ ประมาณนั้น ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ ร้านไส้กรอกคุณยายแล้วนะครับเราจะบอกว่าเป็นร้านไส้กรอกที่เรามาเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็ต้องมากินทุกครั้งเลยนี่ซึ่งร้านเขาคนจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับที่เดียวเขาจะมีพวกไส้กรอกประมาณหลายรสชาติหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
น้องหยิบต่อไม้ใหม่
ประมาณนั้น
ตัดหัว โอเค สี่ไม้
มันมีทั้งหมดกี่หน้าครับคุณพี่
มี7อย่างค่ะ
มี7อย่าง
อย่างละ2นะคะ อันนี้คือ
ครับผม
14และอันนี้พี่แถมให้1ไม้นะเพราะ 10 ฟรี
โอ้ขอบคุณมากครับ
1นะคะ
ครับผม
พี่คิดตังค์ให้น้องก่อนเนาะ14ไม้น้องไม่เอาไป15ไม้ไปเลยล่ะเพิ่มเผ็ดไปอีกไม้ไหมเนาะ
เอาไปเลยก็ได้ครับ
มาเจ๊เผ็ดมาข้างนอกของไม้หนึ่ง เป็น15ไม้นะคะ
ครับผม
ทั้งหมด300 บาทครับ ได้แล้วค่ะ จ้า ใส่ถุงที่เรียนตัวพี่ เจ้าน้องใส่เลยน้องใส่เลย <laughs> ใส่เลย น้องหยิบผักได้เลยนะคะ
ได้หยิบแล้วครับ
โอเคขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณที่รอนะคะยินดีค่ะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ นี่ทุกคนอีกร้านหนึ่งนะครับที่เวลาเรามาเชียงใหม่เราต้องมาที่ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อว่าร้าน Yesterday นะครับนี่ เห็นไหมข้างในก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาลองเดินเข้าไปดูนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราสั่งไปแล้วแหละอ่ะได้แล้ว ขอบคุณครับผมขอถ่ายข้างในก่อนได้ไหมครับอ๋อได้ครับ ทุกคนนี่เราจะพาดูนะนี่อันนี้คือด้านใน ร้านนะครับเป็นร้านที่เวลาเรามาเชียงใหม่เราก็จะมา บ่อย มากๆเลยซึ่งเป็นร้านที่บรรยากาศดีด้วยนะทุกคนนี่เขามีมุมเยอะมาก แล้วก็อันนี้เราได้ร้านมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านของเขานะแล้วก็ข้างในตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นอ่ะมันก็จะเป็นโรงแรมด้วยนะซึ่งเป็นแบบโรงแรมแนวแบบว่าวินเทจแนวเก่าๆหน่อยมันเป็นร้านที่เราชอบมามากเราจะมาบ่อยมากๆเลยทุกคนแล้วก็ช่วงปีใหม่เราก็มาเข้าดาวที่นี่แหละใครว่างก็ลองแวะมาดูได้นะครับทุกคนก็มันอยู่ใกล้ๆกับ เขาเรียกว่าอะไรดีอะทุกคนลอง search หาดูว่า Yesterday ใช่เจอแน่นอน <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องกันแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองกินสักหนึ่งไม้กันก่อนแล้วก็เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงถ้าสมมติว่าใครชอบหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองมาที่เชียงใหม่แล้วก็มาลองกินตามดูนะครับเราจะกินให้ดูหนึ่งอันนะ นี่เป็นรสเปรี้ยวนะครับทุกคน อร่อยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นราคาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่ามันก็โอเคนะมันก็คุ้มที่เราจะแบบว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากทุกคน